คุณเคยได้ยินไหมว่า ลายมือของเรานั้นสามารถบ่งบอกทั้งปัจจุบันและอนาคตของเราได้ และรวมไปถึงเรื่องของเนื้อคู่ด้วยเช่นกัน วันนี้ช่อง SUPER SPREADING จะพาทุกคนมาเช็คดวงไปกับ Evenpass เช่นเคย มาดูกันว่าเส้นลายมือของท่านจะบอกถึงเนื้อคู่อย่างไร รวมไปถึงตอนไหนกันนะที่เราจะได้แต่งงาน ลายมือที่จะเอามาเปรียบเทียบในวันนี้มีทั้งหมด 8 แบบ แบบที่ 1 เส้นเนื้อคู่ที่มีเส้นเดียวอยู่ใกล้กับเส้นหัวใจมาก คุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนสุดขั้วเรื่องประสบการณ์ความรัก คือถ้าไม่ผ่านมาอย่างโชกโชน ก็ไม่เคยมีความรักมาเลย แต่เส้นลายมือบอกว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ไว และได้แต่งงานไวกว่าเพื่อนในกลุ่ม หรือคนในวัยเดียวกัน และจะมีรักที่ยืนยาว คนที่ตกลงปรงใจด้วยจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณ แบบที่ 2 เส้นลายคู่ที่มีเส้นเดียวอยู่ใกล้กับเส้นหัวใจมาก แต่อยู่ใกล้กับข้อพับแรกของนิ้วก้อย คุณเป็นคนมีประสบการณ์ความรักมากมาย และก็เจ็บมาเยอะเช่นกัน ใจลึกๆของคุณหาความรักที่ยืนยาวและมั่นคง มากกว่าความรักสนุก เส้นลายมือบอกว่าคุณจะได้แต่งงานช้ากว่าเพื่อนในกลุ่ม หรือคนในวัยเดียวกัน ด้วยความที่คุณเป็นคนช่างเลือกใฝ่หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง พร้อมๆกับเนื้อคู่คุณที่อาจจะมาช้าหน่อย แต่เชื่อเถอะมาช้าแต่มาชัวร์เพราะเขาก็รอคุณอยู่เช่นกัน มาที่แบบที่ 3 เส้นเนื้อคู่มีเส้นเดียวอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับเส้นหัวใจ อยู่กึ่งกลางระหว่างเส้นหัวใจและข้อพับแรกของนิ้วก้อย คุณเป็นคนจริงจังกับความรักมาก ใช้ความรักเป็นเครื่องนำทาง คุณมุ่งมั่นที่จะตามหาความรักที่ดี และพยายามอย่างที่สุดที่จะเป็นคนรักที่ดีให้กับใครสักคน เส้นลายมือบอกว่าคุณมีคู่แท้ที่จะมาเติมเต็มชีวิตคุณ อย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน และเมื่อเจอแล้วจะเป็นรักที่มั่นคงและยืนยาว อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่า ถือว่าเป็นคู่ที่น่าอิจฉาสุดๆ แบบที่ 4 เส้นเนื้อคู่มี2เส้น คุณเป็นคนใช้ใจนำทาง เรื่องความรักและคนรักต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอ เรียกได้ว่าเป็นคนคลั่งรักเลยก็ว่าได้ คุณเจ็บมาเยอะกับเรื่องรักๆ แต่ก็ไม่เคยเข็ดสักที ยังคงตามหาความรักเรื่อยมา เส้นลายมือบอกว่า คุณมีวิบากกรรมกับเรื่องความรัก คุณต้องเจอกับปัญหารักสามเศร้า เรื่องมือที่3 รักๆ เลิกเลิกอยู่ตลอด แม้ว่าจะแต่งงานแล้วก็ตาม คุณก็ยังคงต้องเผชิญกับปัญหาความรักอยู่เรื่อย จึงขอแนะนำให้ทำบุญแก้เคล็ด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรอย่างสม่ำเสมอ แบบที่ 5 เส้นเนื้อคู่มี 3 เส้น คุณเป็นคนมีสเปคสูง ช่างเลือก ไม่ยอมปล่อยใจคบใครง่ายๆ คุณรอเจอคนที่คุณจะมั่นใจเท่านั้น คุณจึงจะตัดสินใจคบกับใครสักคน เส้นลายมือบอกว่าคุณเป็นคนมีคู่แท้ ซึ่งจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง และไม่มีวันคิดว่านี่จะเป็นคู่ของคุณ อาจเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณมากๆ เป็นคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณมานานแล้ว หรือเป็นคนที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน มาจากแดนไกลที่คุณไม่คิดว่าจะได้เจอ ซึ่งเขาจะแสดงตัวว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณในเวลาที่เหมาะสมเอง มากันถึงที่แบบที่ 6 นะคะ เส้นเนื้อคู่มี 4 เส้น คุณเป็นคนเข้าใจความรัก เข้าใจโลก สามารถหาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวกับเรื่องความรักได้ดี การที่คุณจะเลือกรักใครสักคน คุณจะใช้ทั้งสมองและหัวใจ รักไปพร้อมๆกัน แม้ว่าคุณดูจะเข้าใจมันมากๆ แต่เส้นลายมือได้บอกว่า คุณอาจต้องแต่งงานถึง2 ครั้ง แต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้อยู่กับคู่แท้ และประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ จากการได้เรียนรู้ผ่านชีวิตของตัวคุณเอง แบบที่ 7 เส้นเนื้อคู่ขาดตอน ไม่ต่อเนื่องเป็นเส้นเดียว หรือเป็นเส้นประ คุณเป็นคนใช้อารมณ์นำเหตุผล โดยเฉพาะกับเรื่องความรัก คุณแทบจะทุ่มเทหัวใจทั้งหมดแบบไม่มีเผื่อใจ ทำให้หลายๆ ครั้งคุณมักไม่ประสบความสำเร็จกับรักที่ผ่านๆมา และจากเส้นลายมือได้บอกว่า คุณมีชีวิตคู่ที่ไม่มั่นคง ยั่งยืน อาจต้องเจอกับความไม่เข้าใจกันทั้งก่อนและหลังแต่งงาน อาจรุนแรงถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างกันไปในที่สุด สุดท้ายแบบที่ 8 เส้นเนื้อคู่ไม่ชัดเจน เลือนลางแทบไม่เห็นหรือไม่มีเลย คุณไม่ได้มองความรักมาเป็นอันดับหนึ่ง คุณมองว่าชีวิตยังมีเพื่อน มีงาน มีครอบครัว และมีตัวเองที่ยังต้องให้ความสำคัญมากๆ คุณคิดว่าความรักเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งในชีวิตเท่านั้น มีก็ดีไม่มีก็อยู่ได้ และเส้นลายมือก็บอกว่าคุณเป็นคนที่มีคู่แท้ แต่เขาจะมาในรูปแบบเพื่อนคู่คิด เป็นคู่รักที่คอย support กัน คอยเป็นที่ปรึกษา เป็น safe zone ให้กันและกัน ไม่ได้รักฉูดฉาดหวือหวา แต่จะคอยดูแลกันไปตลอด ไม่ทิ้งกันไปไหน feel good สุดๆ ก็จบกันไปแล้วกับคำทำนาย ลายมือแบบชีวิตของคนเราจะมีคู่หรือไม่มีคู่เราก็มีความสุขด้วยตัวเองได้ ถ้าเราหัดรักตัวเองให้มากๆ เรื่องคู่ครองอาจจะไม่จำเป็นกับเราเลยก็ได้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ Evenpass สำหรับคำทำนายแม่นๆ และขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ รักจาก SUPER SPREADING นะคะ บ๊ายบาย